น้องออเจ้า6 ขวบ ถูกปู่อินนะฮะอุ้มกดน้ำแล้วก็ทิ้งศพคุณผู้ชมครับล่าสุดเนี่ยให้ย้อนภาพกลับไปเมื่อวานนี้ที่เจอร่างน้องออเจ้าหน่อยก็ได้แล้วตอนหลังที่มันตกใจก็คือบอกเฮ้ยทำไมปู่อินเนี่ยถึงฆ่าหลานด้วยวิธีการโหดเหี้ยมจับกดน้ำวันนี้ครับคุณผู้ชมฮะเพื่อไม่ให้เสียเวลาตัดภาพไปที่สภ.โป่งไฮเลยนะฮะตำรวจชุดสืบของบึงกาฬคุณผู้ชมฮะเขาไปสอบปากคำนายอินตั้งแต่เมื่อคืนตัดภาพไปเช้าวันนี้ครับ แล้วปรากฏว่านายอินให้การวกไปวนมาไม่ค่อยจะรู้เรื่องคล้ายกับคนเมาโดยนายอิน อ้างบอกว่าคุณผู้ชมฮะตัวเองเนี่ย
ค่ะ
เมายาเสพติดเพราะเล่นยาบ้าไป2 เม็ด ดูภาพวันนี้สักนิดหนึ่งนะฮะตอนที่เขาคุมตัวมาใช่ไหม
ค่ะ
นี่แล้วปรากฏว่าวันนี้ เจ้าหน้าที่เองเขาก็เลยถามว่าจำอะไรได้บ้างเจ้าตัวบอกเล่นยาบ้าไป2 เม็ดแล้วจำอะไรไม่ได้เลยมันจะมีเสียงของนายอินนะฮะ ทางผู้ต้องหาลองฟังดูสักนิดหนึ่งฮะ
รู้หรือยังว่าเมื่อวานพาหลานไปไหนมา
ครับ
แล้วเรายอมรับไหมว่าเรา
ดู ยอมรับ
แล้วทำไมเราถึงทำไปอะคะคุณปู่
ผลิตยา
ฤทธิ์ยาตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นตอนที่เราหลอนยา
ครับผม ครับร้อนยาครับผม
เราเห็นภาพยังไงบ้างเราเห็นภาพยังไง
มันเห็นภาพ
อ๋อ
คนอื่นคุยกับเราอะสั่งงานเรา
สั่งว่าอะไรคะ
สั่งว่าให้เราไปต้องหนีไปจุดนั้นจุดนี้ถ้าไม่ทำอย่างนั้นเขาจะฆ่าลูกฆ่าเมียเรา
เห็นบอกว่าลุงอินกอดหลานเอาไว้แล้วก็จมอยู่ในน้ำ
ครับดำน้ำหนีครับผม
ดำน้ำหนี
ครับ
ตอนนั้นรู้ไหมว่าหลานดิ้นหรือยังไง
หลานดิ้น มันก็ดิ้นทุกคนนะ
คือตอนนั้นเราพยายามปกป้องหลานใช่ไหม
ครับปกป้องหลานในความคิดผม
เพราะว่ากลัวอะไรคะถึงต้องปกป้องหลานตอนนั้น
ว่าเขาถ้าเราไม่ทำอย่างนั้นเขาจะฆ่าแฟนฆ่าลูก
ครับนี่คือที่ปู่อินอ้างนะฮะเพราะเมื่อวานนี้เขาจับหลานกดน้ำที่หนองปลาซึมอยู่ที่หมู่ 6บ้านหนองตีนเผือกคุณผู้ชมฮะแล้ววันนี้ตอนที่ตำรวจเขาเค้นเนี่ยถามบอกเอ้ยไอ้ที่ว่าหลอนยาบอกมีคนจะตามฆ่าตัวเองเลยกลัวว่าหลานจะได้รับอันตรายวิธีการเนี่ยที่ตำรวจเข้าไปสอบมาก็คืออุ้มเด็กเนี่ยนะฮะน้องออเจ้าไปที่ทางด้านหนองปลาเสื่อมแล้วหลังจากนั้นตัวเองกดเด็กลงน้ำแต่สำหรับตัวปู่อินเอาจมูกโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำเพื่อใช้หายใจแล้วกดอยู่เข้าใจว่าน่าจะหลายนาทีฮะจนกระทั่งหลานตายพอหลานตายเสร็จยกศพหลานขึ้นมาใช่ไหมเหมือนกับทิ้งเลยอ่ะแล้วตัวเองก็เดินดุมๆกลับไปที่บ้านกลับมาตรงนี้คุณผู้ชมฮะล่าสุดมันมีวงจรปิดผมให้ดูก่อนการตีเนียนของทางผู้ต้องหาพอมันจับหลานกดน้ำเสร็จสับเรียบร้อยเรามีวงจรปิดนะฮะตัวผู้ต้องหากลับมาบ้านแล้วเห็นบอกว่าตอนที่กลับมาบ้านเนี่ยเหมือนกับทำทีมาช่วยหาเด็กป่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะก็คือเหมือนมาแจ้งที่บ้านบอกนี่น้องออเจ้าหายไปสงสัยเสียชีวิตแล้วไปช่วยกันหาหน่อยแต่ก็พูดจาวกไปวนมาไม่ได้บอกว่าใครทำร้ายอันนี้คือวันที่2กันยายนซึ่งน้องออเจ้าหายไปวันที่1กันยายนค่ะ
เป็นยังไง นี่ฮะปู่อินนะฮะปู่อิน
เข้ามาแล้วค่ะมาคุยกับแม่ยายก็คือยายจำปา
มีเสียงป่ะ
มีค่ะ
ถ้ามีเปิดเสียงขึ้นมาฮะ หายไปตอนวันที่
วันที่1 กันยาใช่ค่ะช่วงเย็นๆใช่
1 แล้วแกตีเนียนยังไม่ยอมบอกคนอื่นใช่ไหม โอ้โห
รุ่งขึ้นกลับมาที่บ้านแล้วพูดทำนองว่าเนี่ยอเจ้าเนี่ยสงสัยเสียชีวิตแล้วไปช่วยกันหาหน่อย
โอ้ย
คือพูดวกไปวนมาแล้วก็บอกว่าเนี่ยผมไปฝากหลานใกล้จุดเกิดเหตุแล้วเห็นหลานเล่นอยู่บนรถไถแล้วผมก็เห็นผู้ชายใส่โม่ง3 คนเอาตัวหลานไปค่ะแล้วก็จริงๆอ่ะคุณยายจำปาเนี่ยเป็นแม่ยายของปู่อินเนี่ยไม่เชื่อเพราะเหมือนกับเห็นท้องปู่อินที่ไม่ได้ใส่เสื้อเนี่ยมันมีรอยขีดข่วนไปโดนอะไรมาก็เลยถาม
คุณผู้ชมครับเพราะเมื่อกี้อย่างที่ตำรวจบอกว่าตอนจับเด็กกดน้ำเด็กน่าจะดิ้นเพราะฉะนั้นท้องปู่อินเนี่ยก็น่าจะมีรอยข่วนของน้องเพราะมันอุ้มน้องกดลงไปในน้ำเนี่ยนะฮะ นี่ตีเนียนมีเสียงไหมเปิดขึ้นมาเลยฮะ
เจ้าเอาหลานไปถึงใจค่ะ เจ้าเอาหลานไปในใจ เจ้าผู้ปกครองหลานมาหนี เขาก็เห็นดอกหลานนั่น เจ้าเองก็บอกว่าเจ้ามาหนี
ผมจะได้ยินเสียงเนี่ยนะไกลๆว่าเจ้าอาหลานไปใสเหมือนกับถามเพราะว่าเด็กเนี่ยคืออเจ้ามักจะอยู่กับทางด้านของปู่อินนะฮะ นี่คือนาทีตอนที่ญาติเขาถามหลังจากนั้นมีภาพอะไรเพิ่มเติมไหมวงจรปิด
หลังจากนั้นค่ะปู่อินก็ยังนั่งอยู่ที่บ้านไม่มีอะไรเกิดขึ้นชั่วโมงหนึ่งให้หลังตอนประมาณเกือบบ่ายสองปรากฏตำรวจสภ.ป่งไฮค่ะ
นี่มาแล้วฮะ
ลงมาบ้าน
แล้วตำรวจเองเนี่ยเห็นบอกว่า เข้ามาแต่ตอนนั้นยังไม่ได้ล็อกตัว
ยังไม่รู้ใช่ยังไม่รู้ว่าปู่อินเป็นคนกดหลานลงน้ำ
ยังไม่ล็อกตัว นายอินและญาติญาติช่วยตำรวจออกหาหลานนะฮะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวดูนะนี่ตำรวจถามนายอินเนี่ยเห็นไหมฮะ เมื่อวานนี้เนี่ยศพเด็กอยู่ในแอ่งน้ำ
ใช่อยู่ที่หนองน้ำค่ะ
โอ้โหอินนี่ใจเหี้ยมจริงคือถ้าจะบอกเบายาเนี่ยมันควรจะส่างตั้งแต่ตอนเช้าแล้วถูกไหมนี่ตำรวจมาเห็นไหมฮะตำรวจเขาถามเหมือนกับเขาจะหาเด็กแล้วว่าเด็กอยู่ไหน หลังจากนั้นคุณผู้ชมฮะ อย่างที่บอก มันจะมีภาพตอนมือถือที่เดินเข้าไปที่หนองน้ำ
ใช่
ภาพนี้ก็สำคัญ
ญาติเข้าไปหา
เปิดภาพตอนญาติเดินไปที่หนองน้ำฮะเป็นมือถือ ภาพจากคลิปมือถือครับเดินเข้าไปหนองน้ำเพื่อจะไปหาน้องอเจ้าแล้วคลิปนี้จะเห็นรถมอเตอร์ไซค์ของปู่อินจอดอยู่หนองน้ำซึ่งภาพนี้หรือไม่ก็เลยทำให้ปู่อินต้องยอมจำนนเปิดเต็มจอครับ
เห็นหมอแบทแล้วนี่ เห็นหมอแบทแล้วครับ หมอแบท เห็นน้ำเบิง มอเตอร์ไซค์ก่อน พอมันออกมา กับหลานหน่อยเห็นมอเตอร์ไซค์แล้วพุ่น มอเตอร์ไซค์ ยังมาเบิงก่อน นี่มอเตอร์ไซค์เห็นแล้วนี่
นี่เกือบอีเจ้า
นี่คือพี่เจ้านี่อยู่นี่ นี่เกือบหลานน้อยเห็นอยู่
คุณผู้ชมฮะจบเลย มอเตอร์ไซค์ใช่ไหมกับรองเท้าเด็กกับรองเท้าปู่
กับรองเท้าเด็ก ค่ะ
อยู่ในตะกร้ารถใกล้กับหนองน้ำ เพราะฉะนั้นปู่จะบอกไม่รู้เรื่องเป็นไปไม่ได้แล้ว คุณผู้ชมครับล่าสุด
มันจะมีคลิปค่ะตัวที่เจ้าหน้าที่เนี่ยไปเจอศพน้องที่อยู่ในหนองน้ำแล้วก็มีการอุ้มศพน้องออกมาซึ่งจังหวะนั้นเนี่ยญาติพากันร้องไห้เสียใจแล้วก็เหมือนรู้แล้วว่าปู่อินเป็นคนทำแล้วก็มีการต่อว่า
ไปกับแกนี่แหละ ลงน้ำได้ปะ
พอแล้วพอแล้ว พอหลานเอ้ยแม่เอ้ย เราหลานกูไปทีมลงน้ำแม่เอ้ยมึง เอาไปหมักทีมลงน้ำเลย เว้ย โอ้ย มึง เฮ้ย
ห้อยลากไว้นี่ห้อย
ไปลากลูกกูลงไปเลยอามเอ้ย
นี่สิอุ้มเอานี่เดี๋ยว
เอาลูกกันนะลูกกันนะ
คุณผู้ชมครับทุกอย่างถูกมัดตัวไปที่ปู่อินกลับมาตรงนี้สั้นๆล่าสุดวันนี้เปิดภาพตอนปู่อินถูกเอาไปสอบในห้องปู่อินบอกตัวเองเล่นยาบ้าไป2
ค่ะ
เม็ดปรากฏว่าตัวย่าเนี่ยมาในห้องสอบด้วยย่าพอได้ยินคำตอบจากปู่อินแล้วเนี่ยนะฮะบอกย่าเนี่ยทุบปู่อินกลางในห้องสอบสวนเลย
ค่ะ
ดูภาพนะฮะมีเสียงด้วยใช่ไหมเปิดเสียงขึ้นมาด้วยฮะ มันอาจจะสะท้อนเงาเห็นไหมฮะตำรวจต้องหิ้วปีกย่าออกมาเพกลับไปซ้ำอีกรอบนึงฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
ย่ามาโหมาก นี่ฮะเข้าไปเหมือนตบตีปูเลย เงามาสะท้อนนะฮะ นี่ฮะ แล้วหลังจากนั้นตำรวจก็เลยต้องกันออกมา
ใช่ค่ะตำรวจก็กันคุณย่าออกมาปรากฏคุณย่าเดินออกมาจากห้องสอบกับตำรวจเนี่ยร้องไห้โฮแล้วก็เป็นลมล้มฟุบลงไปเลยค่ะ
เอาเขาร่มเขาห้องมือเขาห้องเอาเขาร่มมาทางนี้ครับ อุ้มมาทางนี้อุ้มมาทางนี้ก่อน
คุณผู้ชมครับหลังจากที่น้องออเจ้าเสียชีวิตกลับมาตรงนี้ฮะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยทุกคนแทบไม่เชื่อเพราะแกตีเนียนกลับมาวันรุ่งขึ้นสุดท้ายมอเตอร์ไซค์กับรองเท้าเด็กมันมัดหรือว่าปู่ไปหนองน้ำตัดภาพไปที่งานศพน้องเลยครับวันนี้เมื่อตอนช่วงเย็นที่ผ่านมาเห็นบอกว่าก็สะเทือนใจอีกเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะเนี่ยค่ะก็ทางด้านของญาติก็รับศพหลังจากที่ส่งศพน้องไปชันสูตรที่จังหวัดขอนแก่นนะคะรับกลับมาบ้านที่จังหวัดบึงกาฬจะเห็นว่าโลงศพของน้องเนี่ยก็จะแรปไปด้วย ตุ๊กตาโดเรมอนที่น้องชอบด้วยเนี่ยค่ะแล้วก็กลับมาถึงเนี่ยจัดอยู่ที่บ้านของแม่ยายจำปาคุณยายจำปาเมื่อสักครู่เนี่ยที่ปู่อินตีเนียนมานั่งคุยด้วยเนี่ยนะคะญาติเนี่ยร้องไห้กันใหญ่เลยนะคะแล้วก็คุณแม่เนี่ยบอกว่าจริงๆเนี่ยทำงานอยู่คนละจังหวัดนะคุณแม่บอกว่าเคยชวนลูกสาวไปอยู่หลายครั้งแต่อเจ้าไม่ไปเพราะติดปู่ไม่อยากให้ปู่อยู่คนเดียวเนี่ยค่ะ
แต่เด็กติดปู่ ตายแล้ว เพราะฉะนั้นหลายคนบอกเอาแล้วแม่เด็กไปไหนแม่เด็กไปทำงานหาเงิน
ใช่ค่ะ
เลยให้อยู่กับปู่นี่ฮะ โอ้ตายแล้ว
ญาติเนี่ยร้องไห้กันระงมเลยค่ะ
มีเสียงสัมภาษณ์ของคุณแม่ด้วยนะครับลองฟังการเปิดใจของแม่ของน้องอเจ้าหน่อยครับ
น้องไม่สบายน้องไปหาหมอเราก็เลยแบบ เออชวนน้องไปอยู่ด้วย
น้องบอกไม่ไป
แต่น้องบอกว่าไม่ไปสงสารปู่ปู่อยู่คนเดียว ใช่
รักคุณปู่มาก
รัก
รักมากเพราะเขา
มาก เพราะเขาอยู่
ไปไหนก็ไปด้วยกันตลอดติดตลอดเลย
ใช่
ชวนตลอด
ชวนตลอดแล้วเราก็ขอเขาไปเลี้ยงตลอดปู่กับย่าเขาขอเป็นคนดูแล
อ่ะคุณผู้ชมครับเนี่ยแหละครับปู่กับย่าขอไปดูแลสุดท้ายปู่เป็นคนลงมือ